ยกมือขึ้น หันมาช้าๆ นายเป็นใครกันแน่ ขอดูบัตรประชาชน ปล่อยฉันนะ
ผมว่าหมวด แสงจันทร์ น่าจะไปจับคนที่รุมกระทืบผมตะกี้มันจะดีกว่านะครับ
ปล่อยสิ
อุ้ย
ขอโทษครับหมวด ผมไม่ได้ตั้งใจมาขัดจังหวะครับ
อีป้า
ห้องพร้อมแล้วครับพี่
มีอำนาจใดๆใช่ทำร้ายผู้คนราวกับฟ้า